สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ เพื่อนๆ ใครมีปัญหาเหมือนมิ้นบ้างคะเนี่ย เครื่องสปาหรือเครื่องพ่นนาโนเนี่ย ควันมันไม่ออก ทำไงดีคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ มีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์ดูนะคะว่าใช้วิธีเดียวกันกับมิ้นหรือเปล่า ขั้นตอนแรกที่มิ้นใช้วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ คือปิดเครื่องแล้วก็ระบายน้ำออกจากตัวเครื่องออกให้หมดเลยนะคะ วิธีนี้ เครื่องต้องทำงานปกตินะ แค่ควันมันไม่ออกเท่านั้นเอง เราทำการระบายน้ำออกทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราระบายน้ำออกหมดแล้วนะคะ เราต้องใช้น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชู แบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ขอเป็นขวดใหญ่นิดนึงนะคะ เทลงไปแทนน้ำได้เลยนะคะ เทลงไปในตัวน้ำอะค่ะ แทนน้ำเปล่าที่เราใช้ เทลงไปทั้งขวดเลยนะคะ ใช้เยอะนิดนึง เทลงไปให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราเทเสร็จแล้วนะคะ เราทำการเปิดเครื่องนะคะ ให้เครื่องมันทำงานค่ะ เปิดเครื่องให้เครื่องทำงานได้เลยนะคะ เปิดเหมือนเราทำผมให้ลูกค้านะคะ ปกติ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเห็นไหมคะ ควันเริ่มออกแล้วค่ะ ตอนนี้มันยังออกน้อยอยู่นะคะ สังเกตดูได้เลยมันออกนิดเดียว เราเปิดเครื่องทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวหลังจาก 10 นาทีเรามาดูกันว่า ควันมันจะเยอะขึ้นหรือเปล่า เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะ หลังจากเราเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้ว 10 นาทีนะคะ เห็นไหมคะ ควันออกมาเยอะมากเลย ถ้าควันออกมาเยอะมากแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากที่ควันออกมาเยอะอย่างนี้เราโอเคแล้วเราปิดเครื่องนะคะ แล้วทำการเอาน้ำส้มสายชูออกนะคะ แล้วใส่น้ำลงไปล้างประมาณ 2 รอบ แล้วก็ใช้งานตามปกติได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟัง ใครยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ